قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا في في علومه في ونفعنا بعلومه في الدارين. فصل في أحكام الرهن وهو لغة الثبوت، وشرعا جعل عين مالية وثيقة بدين يستوفى منها عند تعذر الوفاء. อากานะครับหลังจากที่เราได้ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายแบบสลัม ต่อไปนะครับวันนี้เราก็จะขึ้นฟาซันไหมก็คือฟาซันเกี่ยวกับเรื่องของอัลเราะห์นู การระหัน ระหันนี่ก็คือภาษาไทยเราก็คือ การจำนำ ภาษาไทยนี้เราจะแปลว่าการจำนำ มันก็ถือเป็นการมุอามาลัตในรูปแบบหนึ่งนะ เป็นมุอามาลัตในรูปแบบของการนำสิ่งหนึ่งมาเป็นหลักประกัน ในการกู้ยืม ในการยืมหนี้ยืมสิน เพื่อให้การยืมหนี้ยืมสินนั้นเป็นเป็น สิ่งที่ มีหลักประกันว่าเราจ่ายหนี้สินอย่างแน่นอนนี่ก็คือมีการนำสิ่งของ บางอย่างนะครับ มาไปตั้งเป็นหลักประกันนั่นก็เรียกว่าการระหัน หรือว่าการจำนำในภาษาไทย สรุปแล้ว ในเรื่องของการระหันก็จะมีเรื่องของหนี้สินมาเกี่ยวข้องถูกต้องไหม การซื้อขายแบบสลัม ก็เกี่ยวข้องกับหนี้สินเช่นเดียวกันเพราะว่าสลัมนี่ก็คืออะไรไบอุชัยอินมอซูฟิน ฟิซิมมะ ฟิซิมมะนี่ก็อธิบายว่า ฟิดดุยุน อ่าก็คือ การที่เราขาย สิ่งหนึ่งที่ถูกอธิบายคุณสมบัติแต่ว่าเป็นหนี้สินก่อนใช่ไหมเป็นหนี้สินก่อนคือในการที่ว่า มุชตารีคนที่ซื้อนี้ส่งมอบต้นทุนไปให้บาเอะไปให้คนขายก่อน นะซึ่งบาเอะนั้นจะชดใช้หนี้สินของเขาโดยกับการ จ่ายเป็นสินค้า ตามปริมาณ ที่ได้ระบุเอาไว้ตามคุณสมบัติของสินค้าที่ได้ระบุเอาไว้ตามวันเวลา นะครับเถ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายตรงนี้อากีได้ได้ระบุเอาไว้ตามสถานที่ที่ ส่งมอบนะครับที่ทั้งสองนี้ได้ระบุเอาไว้ ดังนั้น ซาลัมก็จะมีเรื่องหนี้สินก็มาเกี่ยวข้อง ระหัน ซาลัมและก็ระหันระหันก็จะมีเรื่องของหนี้สิน มาเกี่ยวข้องเหมือนกันเพราะว่าคำว่าจำนำในที่นี้ก็คือเราเอาของ บางอย่างไปตั้งเพื่อยืม หนี้สินก็จะมาเพื่อยืมเบี้ยเขา อ่าดังนั้นสองอย่างนี้ก็ถือว่ามันมุนาซาบะนะเลยกล่าวหลังกัน สลัมก่อนเลยกันหลังจากนั้น อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของระหัน การระหันนี่ก็ หรือว่าการจำนำก็เป็น มุอามาลาตชนิดหนึ่งที่ศาสนาอนุมัติให้เรานั้นก็สามารถกระทำได้แต่อย่าให้มีเรื่องของดอกเบี้ยมาเกี่ยวข้องกันเนี่ย แต่โรงจำนำที่เราเห็นทางที่เราเข้ามาทางตรงนั้นใช่ไหมจะมีโรงจำนำ อ่าเราเยอะโรงจำนำเรียนมาแล้วเรื่องจำนำพาก็มาจำนำที่นั่นดีว่า อ่า แต่ให้เราเข้าใจนะถ้าโรงจำนำแบบนั้นมันจะคิดดอก อ่ามันจะคิดดอกเบี้ยเรื่องคิดดอกเบี้ยจาก อ่าจากสิ่งที่ให้ยืมไปนั่นนะครับ อ่าไอ้นั่นมันไม่เป็นที่อนุมัติมันก็จะเข้าในประเภทริบาในรูปแบบอัลกอรดีที่เราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้ ริบาอัลกอรดีริบาที่ได้มาจากการ กู้ยืมใช่ไหม ยืมไปหนึ่งพันแต่เวลาจ่ายจ่ายพันสองร้อย ซึ่งแม้ว่าจะมีเรื่องระหันมีมีของมาตั้ง นะแต่พอจ่ายปั๊บเวลาเรายังออกเลย ไม่จ่ายว่าเราต้องจ่ายเท่าเดิมต้องจ่ายเพิ่มอันนี้มันไม่ได้นะส่วนเกินที่ได้มาจากตรงนั้นนั่นคือ คือไม่ได้ดังนั้นโรงจำนำไอ้แบบที่ว่ายังอยู่ในตัวประเทศไทยนี่ อ่าตามว่าก้าวได้ไหมมุสลิมเรา ก็ไม่ได้นะ อ่าเพราะมันจะมีเรื่องริบามาเกี่ยวข้อง อ่าทีนี้จำนำในรูปแบบอิสลามเนี่ยคือจะไม่มีริบามาเกี่ยวข้อง นะยืมมาแต่ในจ่ายแต่นั้นยกเว้นว่าเป็นเป็นเรื่องของอัคลากเราที่เราจะให้กับคนที่ให้ความครองตัวแก่เราเราก็อาจจะตอบแทนให้เขา ให้มากกว่าที่เราเอามา โดยที่เราไม่ได้ตกลงในอากาศไอ้นั่นก็ถือว่าไม่ปลิว เข้าใจไหม อ่านี่ก็ถือว่าเป็นมุอามาละห์ที่อัลลอฮฺอนุมัติให้เรานั้น สามารถที่จะ ทำได้ อ่าการที่เอาสิ่งของมาเป็นหลักมาเป็นของที่มาค้ำประกันในการยืมนี้ อ่าทีนี้อุลามะชาฟีก็เรานั้นได้กล่าวว่าการที่ ให้การที่จะทำการสิ่งที่จะมาทำให้ สิทธิ ได้รับการค้ำประกันในใน ในเรื่องมุอามาละห์มันจะมีอยู่สามเรื่อง นักเรียนสามารถเขียนไว้ได้นะอิงดะนะมุศนิฟบอก อันนี้เป็นรูปแบบของวาซีกอฮ์นะ อิงดะนะ อุลามะชาฟีก็เราได้กล่าวนะอิงดะนะหมายถึงอิงดะชาฟียะห์ วาซา วะซาอิกุลฮุกุก วะซาอิกนี่คือจะมาจากวะซีกะห์ สิ่งที่จะมาเป็นหลักคำประกันในเรื่องสิทธิ ในทัศนะของอุลามะมัซฮับชาฟีอีเรานี่มีสามอย่าง ซะลาซะ อ่าซะลาซะตุนหนึ่ง อัลเราะห์นู สอง อัดดอมาน สาม อัชชะฮาดะ ในทัศนะ ของเราไม่ถึงในทัศนะของอุลามะมัซฮับชาฟีอียะห์ วะซาอิกวะซาอิก วะซาวะซาอิกุลฮุกุก วะซาอิกจะมาจากวะซีกะห์ ไม่ซึ่งสิ่งที่จะเป็นหลักประกัน ในสิทธิ มีทั้งหมดสามอย่างนะหนึ่งก็คืออัลเราะห์นุรหัน ที่เรากำลังจะเรียน อ่าเราเอากล้องไปตั้งเพื่อต้องการเอาเบียร์ต้องการยืมหนี้สินใช่ไหม อ่าเขียนก่อนเอาเขียนก่อน วะซาอิกวะซีกะห์ญัมอูญัมอูวะซีกะห์ ฮุกุกญัมอูฮัก เอานะในศาสนาของอุลามะมัซฮับชาฟีอียะห์นี่ได้บอกว่าวะซาอิกุลฮุกุก สิ่งที่จะมาเป็นหลักประกันในเรื่องของสิทธิมีสามอย่างด้วยกันหนึ่งอรหัน หนึ่งคือการจำนำ หนึ่งคือการจำนำ นะเพราะเบี้ยที่เรามาคือสิทธิใช่ไหม ปนั้นใช่ไหมเบี้ยเงินที่เรามานั้นคือ ฮัก ของผู้ที่เป็นเจ้าของเบี้ย อ่าทีนี้เพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจ่ายลบแน่นอน นะเราไม่ปลิ้น เราไม่โกงเราไม่นู่ก็คือเราเอาของมาตั้ง ใช่ไหมเอาของมาตั้งเอารถเครื่องมาตั้งเอารถยนต์มาตั้งเอาทองมาตั้งไว้ เพื่ออะไรกับเพื่อให้สิ่งของนั้นเป็นหลักประกันว่าเราจะเอาหนี้สินนั้นมาจ่ายอย่างแน่นอน นะซึ่งเมื่อใดที่เรา เมื่อใดที่ถึงเวลาของมันแล้วนะถึงเวลาที่ว่าเรากำหนดวันเวลาแล้ว ว่า จ่ายนี้วันนั้นวันนั้นแต่บางทีจ่ายไม่ได้ นะก็สิ่งที่เราเอามาตั้งนั่นแหละมันก็สามารถนำมาชดใช้หนี้สินได้ นะ อ่าก็เอาไปขาย ได้เบี้ยมา พอเดี๋ยวจะจ่ายหนี้สินตรงนั้นก็ นะก็สามารถเอาส่วนที่ว่า เรายืมไปนั้นกลับคืนลบเป็นของตัวเองได้ อันที่สองคืออะไรอัดดอมานดอมานนี่คือการ ประกัน การประกันหนี้ อันนี้ก็ยังไม่ถึงนะเราจะไปเราจะเราเราก็จะมีข้างหน้าจะมีบทนี้บทดอมาน อ่าดอมานคืออะไรการประกันหนี้ การค้ำประกันอืม การค้ำประกันเคยได้เคยเคย เวลาคนนี้ซื้อเครื่องมือสองนั้นเคยได้เคยได้เคยเห็นใช่ไหมซื้อเครื่องมือสองไม่ใช่ซื้อเครื่องพ้นรถยนต์พ้น สมัยก่อนแต่เด็กมันจะมีคนค้ำประกัน อ่าเนี่ยดอมานก็คือการค้ำประกัน ก็คือ มีผู้ซื้อผู้ขาย อ่ามีคนยืมกับคนแต่ว่าเจ้าของเบียร์ มีลูกนี้มีเจ้านี้ นะ ทีนี้อียืมเฉยๆแบบนี้มันมันมีไม่มีหลักประกันที่จะเจนเนาะไม่รู้ก็อีจ่ายไม่จ่าย ห้าคนมารับรองสักคนหนึ่ง ใช่ไหมคนที่ว่าไว้ใจได้คนที่สามารถเคลียร์ได้ นะห้าคนนั่นแหละมามาเป็นคนค้ำประกัน หนี้สินตรงนั้น นี่คืออะไรครับ ดอมานดอมานแปลว่าการค้ำประกันหนี้ อ่าก็สามารถทำได้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นเป็นหลักประกันเป็นวะซีกะห์ในการ ที่ประกันเรื่องสิทธิตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ รายการที่สามคืออะไรชาดาชาดาก็คือ พยาน อ่าพยานจริงๆแล้วสมควรมีอยู่แล้วนะครับในการยืมหนี้ยืมสินนี่ อ่าแต่เอาตามสุนนะนบีแล้วก็คือเวลาเรายืมหนี้ยืมสินสมควรที่จะมีการจดบันทึก มีการทำร่างสัญญามีลายเซ็น อ่าแล้วก็มี พยานสองคน ใช่ไหม อ่านั่นก็คือหลักการอยู่บนนั้นแหละซึ่งชาดะนะก็คือ ถือว่าเป็นพยานนะในการยืมหนี้ยืมสิน นะเพราะว่าถ้าไม่มีพยานบางที่ เวลามีปัญหาเวลามีอะไรเวลาคือซึ่งการต้องขึ้นขึ้นไปห้ากอดีไปห้าซ่านอะไรแบบนี้ อ่าไม่พยานก็แสดงว่าไม่คนเป็นหลักประกันในการที่บอกว่าสองคนนี้ก็มีการยืมหนี้ยืมสินกัน ทีนี้ ระหันกับดอมานี่จะกล่าวในบทมุอามาลาตนะครับแต่เรื่องชาฮดะห์นั้นจะถูกกล่าวไว้ท้ายๆของบทฟิก หนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าอยู่ท้ายๆเหมือนกันเอานะไม่ปลื้ม อ่าเราเล่เล่ตาริฟนะเล่ตาริฟของ อ่าอัลรหัน ฟัสลุนฟีอะห์กามิรเราะห์นี อ่ามุสลิมกล่าวว่านี่คือฟัสลหนึ่งไอฮาซาฟัสลุนฟีบยานีอะห์กามิรเราะห์นี นี่คือฟัสลหนึ่งที่จะอธิบายเกี่ยวกับฮุกกมของการระหัน วะฮุวะลุกะตันและระหันในด้านลุกะการจำนำในด้านลุกะคืออัสซุบูต ความหมายของมันคือซุบูตซาบิต วูญูดความหมายเดียวกันมีปรากฏ นะหรือว่ามั่นคงนักเนน อ่าเมื่อเมื่อว่าตามความหมายในลุกะนะก็คืออ่าเมื่อว่าเวลาเราไปยืมใครสักคนหนึ่งเรามีของไปตังมันจะมีความมั่นคงว่านักเนนว่าในการจะให้ยืม อันนี้ความหมายในลุกะเฉยๆนะครับ อ่าความหมายในลุกะ เลขข้างล่างอีกมุสลิมบอกว่า สุบูตมันคงนักแน่น วามินหูส่วนหนึ่งมาจาก ราฮันความไม่สุบูต อัลฮาละตุรราฮินะนี่จะเป็นคำกล่าวที่คุณตัวเล็กกันนะ ภาษาเราก็ใช้กันอัลฮาละตุรราฮินะ สภาพการที่มั่นคงนักแน่นหรือสภาพการที่ปรากฏ นะและก็ยุกอนทุกกล่าวในภาษาอาหรับนะครับรูฮีนันมิสมาร์ ฟิลขชับ หรือว่ารอฮานะก็ได้ รอฮานัลมิสมารุฟิลขชับี มิสมาแปลตะปูตะปูนั้น ปักอยู่ในไม้ไม่ถึงซาบาตามันปักแน่นอยู่ในไม้ เข้าใจนะ อันนี้ความหมายในดาลูวะ อีกความหมายหนึ่งเลยนะแต่ในนี้ไม่ได้กล่าวอีกความหมายหนึ่งเลยของคำว่าระหันในดาลูวะนี่ก็คืออัลฮับซู อัลฮับซูตัวฮะ ฮะบาซิน อ่าตัวฮะตัวบาตัวซินฮับส์ ฮับส์แปลว่าทุก กักทุกขังเอาไว้ ทุกกักทุกขังเอาไว้อัลฮับซู อ่าเหมือนอายะกุรอานที่บอกว่ากุลลุนัฟซิมบิมากะซะบัต รอฮีนะสุเราะห์มุดดัสซิรไหม อาฟิดกุรอานใครอาฟิดมังวันจันทร์นี้ มีไหม กุลุนัฟซิมบิมากะซะบัตรอฮีนะสุเราะห์อะไร อ่าตรวจสอบความจำมาฟิส มุดดัสซิรไหม อ่ามันไหม ลองตอบไปเลยดิ กุลุนัฟซิมบิมากะซะบัตรอฮีนะ อิลลัน อิลลาอัศฮาบุลยามีนไหม อัลลซีนะ อะไรสักอย่างตรงนี้แหละเอาความหมายก็มันนะกุลนัฟซิมบิมากะซะบัตรอฮีนะทุกทุกชีวิตนี่ ทุกกักเอาไว้รอฮีนรอฮีน ด้วยกับสิ่งที่เขาปฏิบัติอืมถ้าหากว่าปฏิบัติข้อไม่ดีก็ทุกกักไว้ในเทที่ไม่ดี อ่า ถ้าว่าทำในสิ่งที่ดีก็ทุกกักในเทที่ดีอันนี้กุลุนัฟซิมบิมากะซะบัตรอฮีนะ ความหมายหมายถึงมะฮบูซะตุนกุลุนัฟซิน มะฮบูซะตุนบิมากะซะบัตนะเขาจะทุกกักเอาไว้ทุกขังเอาไว้ ทุกกักบริเวณเอาไว้ในในด้วยกับสิ่งที่เขาปฏิบัติเอาไว้ในดุนยานี้ อ่านั่นความหมายหนึ่งของคำว่า เอ่ออะไร ความหมายในด้านลัวอีกความหมายหนึ่งของคำว่าระหัน นะอัลฮับซุ อ่าต่อไปนะครับวะชะรอันความหมาย ระหันในด้านชะรีในหลักการศาสนาหลักทางฟิก ตาริฟของมันก็คือนะญะลุไอนิน มาลียะติน วะซีกะตันบิดัยนิน ยุสตอฟามินฮา อินดะตะอัซซุริลวะฟา นะเราเลยนะญะลุไอนิน การทำให้สิ่งหนึ่ง การทำให้สิ่งของ มาลียะตินนะสิฟัตให้กับ ไอนินสิ่งของที่มันเป็นประเภททรัพย์สิน สิ่งของที่มันเป็นทรัพย์สิน สิ่งของที่มันเป็นมาล มาลนี่แสดงว่ามันต้องมีอะไรมั้งคุณสมบัติของมัน อีกขึ้นเชื่อว่าเป็นมาลได้นี่เป็นทรัพย์สินได้ต้องเป็นของหนึ่งต้องเป็นของที่สะอาด ใช้ประโยชน์ได้ นั่นตาริฟของคำว่ามันกุลลุตอฮิริน มุงตาฟาอินบิฮิ นะอะลัยฮิ วิลายะตุน นะ อ่าก็คือ ทุกสิ่งที่สะอาดใช้ประโยชน์ได้และก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเขามีกรรมสิทธิ์ในสิ่งนั้นไอ้นั่นก็เรียกว่าทรัพย์สิน นะหรือว่าอีกตาริฟหนึ่ง อ่าอุลามะได้ให้ตาริฟว่า มาละฮูกีมะตุนชะรอันสิ่งที่มีราคาในด้านชะรี ของที่มีราคาในด้านหลักชะเราะ อ่าไอ้นั่นตาริฟหนึ่งที่อุลามะได้ได้วางเอาไว้นะในได้ได้ได้กำหนดได้ระบุเอาไว้ว่าทรัพย์สินนี่หมายถึงอะไรกุลลุมา ละฮูกีมะตุนชะรอัน ทุกสิ่งที่ว่ามันมีราคาในด้านในด้านศาสนาศาสนากำหนดว่าเป็นของมีราคา นะ ทีนี้ถ้าเราเรียกจากตาริฟทรัพย์สินที่ว่ากุลลุตอฮิรินแสดงว่าของ อีเป็นทรัพย์สินต้องเป็นต้องเป็นของสะอาด นะ ยิสแสดงว่าได้ไหมเป็นทรัพย์สิน อ่าไม่ได้ นะขี้ ไม่เรียกว่าทรัพย์สินใช่ไหมขี้หัวขี้ควาย ขี้ไก่ ไม่เรียกว่าทรัพย์สิน อะไรเลยมามาในมัซฮับก็เรานี่คือมาเป็นนะยิส ตัวของม้าเป็นนะญิส ในมัซฮับชาฟี แต่บางมัซฮับนั้นก็ตัวตัวมันเป็นนะญิสแค่ลิ้นแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเป็นปัญหาบางมัซฮับ แต่มัซฮับเรานี่ก็คือต่างตัวนั้นเป็นนะญิสหมด แต่นั้นม้านี่ขายได้ไหม ถ้าคิดในไงแต่ว่ามันเป็นนะญิสก็คือขายไม่ได้หมูก็เช่นเดียวกัน หมูนี่ไม่มีหลักฐานว่าเป็นนะญิสแค่บอกว่าเนื้อฮาราม ปานนั้นไหม แต่ว่าเลยจากหลักฐานคืออัลลอฮฺบอกว่าเนื้อของมันนั้นฮาราม แต่ไม่ได้บอกว่าเนื้อของมันตัวของมันเป็นนะญิส นะแต่อุลามะชาฟีเรานั้นได้เปรียบเทียบได้ทำการกิยาสกับมา อ่าที่ได้เปรียบเทียบว่ากิยาสแบบเอาลาวียะ ใช่ที่ว่ากิยาสแบบเอาลาวียะก็มานี่ขนาดมานี่คือมันยังพอเล่น่ารักอยู่มั้ง หน้าตองหน้าอะไรอยู่มั้งแต่ว่า เมื่อมันเลี่ยในภาชนะ เมื่อมันเลี่ยในภาชนะนบีสร้างให้ทำหรือ สร้างให้ล้างล้างเช็ดน้ำอันนึงด้วยกับน้ำดินใช่ไหม อ่าซึ่งนั้นมานะมาคนอย่างเลี้ยงอยู่มั่งไว้ไว้เวลาสัตว์มั่งบางทีก็ มาบางชนิดก็น่าเล่น่ารัก ใช่ไหม แต่ตามูนี่ สภาพหน้าตาลักษณะก็มัน ความซกปลกของมันนี่คือมันนักว่ามาเลย นะ ดังนั้นนะยิสมุกอลลาซอในมัซฮับชาฟีเราก็เลยมีสอง นะอันหนึ่งอันซาบิตบินนัส ปรากฏด้วยกับตัวบทชัดเจนก็คือมา อีกอันหนึ่งอันซาบิตด้วยกับบิลกิยาสด้วยกับการกิยาสบนเนื้อมาก็คือมู มูนี่ไม่มีหลักฐานว่ามันเป็นนะยิสนะ แต่มันมีหลักฐานว่าเนื้อมันฮารามเนี่ยกุรอานอายะกุรอานนั้นบอกชัดเจนเนื้อมันนั้นกินไม่ได้ฮาราม แต่ว่าความเป็นนะยิสของมันนะ ไม่ได้ความเป็นนะยิสโดยเฉพาะเป็นนะยิสมุกอลลาซอนั้นไม่ถูกระบุในกุรอานไม่ถูกระบุในหะดีษ มามี แต่มูไม่มีแต่ว่า ในมุลามะในมัซฮับเราอิหม่ามชาฟีเรานี่คือมองว่าสภาพของม้านี่มันนักว่ามูเออสภาพของมูนี่มันนักว่าม้าเลย โดยเหตุนี้สมควรที่จะตัดสินว่ามันเป็นมุกอลลาซอมากยิ่งกว่าม้าเสียอีก อ่านั่นก็เลย อ่าในกรณีมูนี่ก็คือก็ถือว่าเป็นนะยิสมุกอลลาซอต้องล้างล้างเช็ดน้ำเหมือนกับเหมือนกับม้าและก็ต้องล้างกับน้ำดินด้วย แสดงว่าเอ้าในมัซฮับเรา เนื้อมู มูนี่มันเป็นนะยิสซอไหมในการที่จะเรียกว่าเป็นทรัพย์สิน ไม่ซอเหมือนกันเข้าใจไหม เอาทีนี้ของบางชนิดไม่เป็นนะยิส ใช้ประโยชน์ก็ได้แต่มันเป็นประโยชน์ที่ศาสนาไม่อนุมัติ ยกตัวอย่างเครื่องดนตรี กีตงกีตาร์อะไรต่างหมดใช่ไหม อ่าไวโอลินก็ดีกลองก็ดีอะไรต่างหมดที่เป็นเป็นเครื่องดนตรีนั่นก็เรียกว่าเป็นอาลัตอาลัตมูซีกอตหรือว่าภาษาโบราณจะเรียกว่าอาลาตุลละฮวี อ่าแต่ภาษาสมัยใหม่ก็เรียกอาลาตุลมูซิก มิวสิก ก็คือใช้ภาษานู เทียบอ่าทับศัพท์ไปเลย แต่มันก็ถือว่า เป็นสิ่ง เรียกว่าทรัพย์สินได้ไหม เรียกว่าไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า มันไม่มีไลซะละฮูกีมะตุนชะรอัน ราคาของมันในด้านชะรีอะห์ศาสนาไม่กำหนดไว้เพราะมันเป็นสิ่งที่ว่าไม่อนุมัติ เป็นสิ่งที่ไม่ฮารามการไม่นับว่าทรัพย์สินเหมือนกันนะไม่นับว่าทรัพย์สิน ดังนั้นจะเรียกว่าทรัพย์สินได้ก็คือต้องเป็นสิ่งที่สะอาดใช้ประโยชน์ได้ และก็เป็นกรรมสิทธิ์ของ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 เจ้าของทรัพย์สินนั้น นะก็คือเมื่อที่เราผ่านมาแล้วนะเรื่องเรื่องเรื่องของการซื้อขายนั้นอะไรมันที่ขายได้ ก็คือตามนั้นเลยนะนั่นคือตาริฟของ ไอน์มาลียะ เอานะครับญะลูไอนินมาลียะญะลูนี่อิรอบเป็นมุบตะดานะ ญะลูนี่อิรอบเป็นมุบตะดา อ่ะไม่ใช่อ่าใช่อิรอบเป็นมุบตะดาญะลู ซึ่งญะลูนี่ เป็นพี่น้องของซันนาใช่ไหม ญะลูนี่มันเป็นพี่น้องของซันนาเหมือนกัน อ่า มันทำการ นาซาบอิซิมนาซาบคอบัต ซึ่งญะลูไอเนนไอเนนนั้นนะครับไอเนนนั้น เป็นมุฎอฟอิลัย แต่มะฮัลของมันนั้นก็คือมันก็กากาเมื่อก็เป็นอิซิมของญะลูญะลา เข้าใจไหม ญะลา น้องซันนะ แต่กวาซีกอตันวาซีกอตันนี่เป็น อะไรกันเป็นคอบาให้กับญะลู เป็นคอบาให้กับญะลูอีกทีหนึ่ง ก็คือตามเราตามตาริฟนะก็คือ การที่เราเอาสิ่งที่เป็นทรัพย์สินนั้นเป็น วาซีกอตันเป็นหลักประกันบีได้เน้นด้วยกับนิสินหนึ่ง ยุสตาฟาบินฮาซึ่งจะถูกนำมาชดใช้ หนี้สินนั้นจะถูกนำมาชดใช้มินฮาจากมันจากไอน์มาเลียหรือเดียว วาซีกอตันนั้นเป็นเป็นเป็นคอบานะให้กับ ญะลู เอาถูกนำมาชดใช้นี้นะ มินฮาจากมันจากไอน์มาเลียตอนไหนอิงดะตะอัซรุลวะฟาในขณะที่ มีอุปสรรคในการชดใช้นี้ตะอัซุรแปลว่ามีอุปสรรคมีอุซุร อัลวาฟะวาฟะความหมายเดิมแปลว่ารักษาสัญญา นะการยืมหนี้ยืมสินก็คือการรักษาสัญญาเรามีกำหนดวันว่าเราจะจ่ายหนี้วันไหน ถ้าไม่ได้จ่าย ก็แสดงว่าไม่รักษาสัญญา อ่าดังนั้นคำว่าวาฟะตรงนี้เราแปลว่าไม่รักษาสัญญาก็ได้หรือว่าในขณะที่ว่าเราจ่ายหนี้สินไม่ได้ในขณะที่มีอุปสรรคในการชดใช้หนี้ อ่าเข้าใจไหม เมื่อชดใช้หนี้ไม่ได้ก็แสดงว่าเมื่อเราไม่รักษาสัญญา ความหมายเดิมเขาก็ว่าวะฟะนี่แปลว่ารักษาสัญญา วะฟะอุนวะดีวะฟะอุนอะฮดีหมายถึงการรักษาสัญญาอันนี้รักษาสัญญาไม่ได้เพราะชดใช้หนี้ไม่ได้เพราะว่าการสัญญาในเรื่องหนี้สินนั้นมันมีเรื่องของการจ่ายหนี้มาเกี่ยวข้อง อ่าเดี๋ยวนี้เราแปลว่าอิงแต่ตะอัซุริลวะฟะในขณะที่มีอุปสรรค ในการ ชดใช้หนี้ในการรักษาสัญญาในการจ่ายหนี้ตรงนั้น ก็เลยเอาทรัพย์สินนั้นนั่นแหละมา มาเป็นตัวชดใช้หนี้สินแทนเมื่อใดที่เรามีอุปสรรคในการชดใช้หนี้เบี้ยไม่ได้ได้ปะนี้นะ โอเคนี่ก่อนนะวะลายะซิรรอฮนุอิลลาบิอิญาบวะกบูลวัลลอฮุอาลัม อัสสลามุอะลัยกุม